สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Q&A ฉลองหนึ่งล้านสามแสน sub กันแล้วครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมนะ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับผมนะ เราก็มาไกลกันมากจากที่ตั้งใจไว้ใช่ไหม ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็จะมีปัญหาในสังคมมากมาย ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆและพยายามต่อไปครับผมนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับผมนะ ช่วงนี้ก็ผมก็ค่อนข้างจะตะกุกตะกักเหมือนกัน ดูจากสภาพด้านหลังห้องได้ครับผมนะ มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน <laughs> ช่วงเวลาที่ผ่านมาด้านหลังนี่เปลี่ยนไปเยอะผมนะ จากช่วงที่ figure เต็มห้องไม่มีทางเดิน ตอนนี้นี่ figure ก็ละลายหายไป ถ้าใครไม่รู้นี่คือผมเริ่มทยอย ให้น้องได้ขายออกไปบ้างแล้วครับผมนะ มันเยอะเกิน <laughs> นะ ห้องก็เลยแลดู จะว่าโล่งก็ได้ จะว่ารกก็รกขึ้น <laughs> นะ ก็สภาพชีวิตผมก็เปลี่ยนไปมากมาย ใครติดตามมาตลอดก็ได้เห็นครับผมนะ ก็ถือว่าทำคลิปนี้มาพูดคุยกับทุกท่านบ้างในไม่กี่โอกาสเนาะ ผมไม่ค่อยทำนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เล่นแต่เกมอย่างเดียว คือช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าผมก็ค่อนข้างจะยุ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครติดตามไลฟ์ก็จะรู้ว่าช่วงนี้ผมก็มีต้องไปเรียนนะ ไปเรียนภาษาเพิ่ม เพราะว่าผมมีเป้าหมาย ก็มีไปเรียนภาษาภาษาญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ แต่ว่าจะขอละไว้ในสถานที่เข้าใจครับผมนะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะมีคนตามไปเจอตัว <laughs> คือถ้าใครรู้ก็รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะ เอางี้ดีกว่า โอเค ประมาณนั้นนะผมนะ ช่วงนี้ผมก็มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องทำ มันก็จะยุ่งขึ้นไปอีกครับผมนะ แล้วก็ด้วยสภาพบ้านเมือง สภาพโรคภัยก็ยังแย่อยู่แบบนี้ ก็ลำบากนะ แต่เชื่อว่าเราจะผ่านไปด้วยกันได้ผมนะ ผมก็จะยังอยู่ entertain ท่านไปเรื่อยๆ โอเค <laughs> ขอบคุณอีกครั้งสำหรับหนึ่งล้านสามแสนครับผมนะ เอาจริงๆ พูดตามตรงเลยนะ อันนี้ไม่ได้สร้างภาพหรืออะไรนะ ผมไม่ได้แคร์ตั้งแต่ผมถึงล้านแล้ว <laughs> นะ ไม่ได้คิดว่ามันจะถึงล้าน แล้วพอมันมาเรื่อยๆ มันก็รู้สึกโอเคแหละ ก็รู้สึกดี แต่ว่าผมไม่ได้จริงจังเรื่อง number ขนาดนั้น ก็มีคนถามบอกพี่อยากได้สองล้านสามล้านอะไรไหม ผมไม่ได้ต้องการขนาดนั้นหรอก อืม ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมค่อนข้าง enjoy การทำคลิป อืม ให้ทุกท่านดูไปเรื่อยๆ บวกกับสิ่งที่ผมอยากทำผมก็ทำได้เรื่อยๆ ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง sub เยอะขึ้นหรือวิวเยอะขึ้นเลยมากมาย ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ลงตัว ผมค่อนข้างจะโอเค ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่มันก็เป็นอะไรที่โอเค โอเค ถ้างั้นก็เรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยไหมอืม วันนี้เราก็จะมาตอบ Q&A หลายคนอยากให้ผมทำคลิปนี้อยู่เยอะมากครับผมนะ ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำเพราะว่าก็ยุ่งเนาะคลิป Q&A ผมอยากทำให้ดี ดังนั้นถ้าจะทำทีต้องมีเวลาทำนิดหนึ่ง ผมเลือกมาประมาณ สิบคำถามมั้ง เออ เดี๋ยวจะลองตอบกันครับผมนะ รวมถึงคำถามที่หลายท่านน่าจะสนใจ ก็รอดูกันในท้ายคลิปได้ โอเค อย่าเสียเวลาเรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยกันนะผมนะ โอเคมาคำถามจากคุณเกรียมซัดใช่ไหมเออ คิดยังไงกับพวก toxic เกี่ยวกับเกมต่างๆ ผมรู้สึกว่าพวกนี้เลี่ยงได้ก็ดีครับผมนะ เราอย่าไปต่อล้อต่อความ เพราะว่าคนที่ชอบ toxic ในเกมหรือว่านอกเกมอะไรแบบนี้ก็คือคนที่เขาอยากจะหาที่ระบายอารมณ์ เราไม่ต้องไป entertain เขาด้วยการไปโต้เถียงกับเขา เราเลือกได้เราก็บล็อกหรือไม่เราก็ออกมา ขอแค่เราไม่โต้เถียงเราก็ไม่ต้องปวด head เราก็ไม่ได้ entertain เขา สิ่งที่คน toxic ต้องการมากที่สุดเวลาเขาทำกริยาแบบนี้คือการได้เห็นคนโดนด่าแล้วเถียงแล้วสะใจ ดังนั้นถ้าเราไม่ตอบโต้ไม่อะไร เออเขาก็จะไม่ได้อะไร เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ นั่นจะเป็นการแก้ไขที่ดีที่สุด คืออย่าไปต่อล้อต่อเถียง ปล่อยเบลอบล็อกได้บล็อกอะไรแบบนี้ มันก็ไม่มีปัญหา เขาก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ฟินฟินนะ เอ บี วัน เคยคิดจะย้อนไป reaction คลิปเก่าไหม เคยคิดจะกลับเล่น Five Nights สองจบไหม คิดยังไงกับพวกเซาซีเรื่องการเล่นเกมของท่าน อืม โอเคครับผมนะ อ่า อย่างแรกเลยคิดจะย้อนไป reaction คลิปเก่าๆไหม ผมมีทำในไลฟ์บ้างนะ อืม จะได้เคยทำในไลฟ์อยู่บางครั้งถ้ามีโอกาสก็รอดูในไลฟ์ก็แล้วกัน ถ้าผมมีอารมณ์ก็จะทำในนั้นครับผมนะคิดจะกลับเล่น Five Nights สองจบไหมไม่ คิดยังไงกับพวกเซาซีเรื่องการเล่นเกมของท่าน คิดว่าผมไม่แคร์ เออ ไม่ว่าท่านจะว่ายังไง บทสุดท้ายแล้วผมก็จะเล่นอย่างที่ผมอยากจะเล่นอยู่ดี เออ ใครที่ติดตามผมมานานก็จะสังเกตได้ผมนะ ว่ามีหลายคนบอกนู่นบอกนี้สุดท้ายผมก็เล่นอย่างที่ผมอยากจะเล่น เออ เพราะว่านั่นคือความสุขในการ cast เกมและเล่นเกมของผมนะ ถ้าเกิดว่าต้องมาทำตามกฎเกณฑ์หรือทำตามอะไรเพื่อที่จะชนะ มันแลดูเป็นการน่าเบื่อใช่ไหม อืม ผมก็จะเล่นตามที่ผมต้องการอยู่ดี Shadow Nightmare เกมที่พี่เล่นมาทั้งหมดพี่ชอบเกมไหนมากที่สุด ณ ตอนนี้ในเกมที่ผมทำใน Channel นี่ผมชอบ Yakuza ซีรีส์มากที่สุด มันเป็นเกมที่ผมตอนแรกคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นด้วยความยาวของเนื้อเรื่อง แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจมาไลฟ์กับผมนะ แล้วก็ได้เล่น เป็นอะไรที่ enjoy อ่ะ เนื้อเรื่องโอเค เกมแอคชั่นมันก็มันต่อยคนเป็นอะไรที่สนุกนานมา ช่วงนี้ซีรีส์ยากุซ่าเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดแล้ว อืม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนซีรีส์นั้นนะผมนะ ส่วนใหญ่แล้วเกมที่ผมเล่นมา ผมผมเล่นมาหกภาคใช่ไหมตอนนี้ ส่วนใหญ่มีแต่คนซื้อเกมให้ <laughs> thank you มากท่านที่ทำให้ผมได้เล่นมาถึงตรงนี้ ก็อาจจะเล่นให้จบแต่ตอนนี้หาเวลาก่อน พลวัตทำไมพี่ไม่ค่อยตัดต่อคลิปเลยสงสารมานานมาก เพราะว่า Channel ผมมันไม่ใช่สไตล์แบบว่าเอาฮาคือคลิปที่ตัดต่อเยอะๆส่วนใหญ่จะเป็นแนวเอาฮาแนวตลก เออที่มีมุกมีอะไรแล้วตัดเป็นมุกตัดอะไรหลายๆช่องที่เขามีทุนสร้างหรือว่ามีกลุ่มตัดต่อดีๆก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสนุกใช่ไหมผมต้องเรียกว่าผมเป็นแนว Let's Play Let's Play ก็คือการเล่นไปเรื่อยๆให้ถึงเป้าหมายอะผมนะสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากตัดต่อเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่ใช่สไตล์ผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วเออผมแทบไม่ได้ตัดต่อคลิปมาตั้งแต่ผมเริ่มทำ Channel แล้วก็สองคือผมอยากให้ท่านได้ รับประสบการณ์ไปพร้อมๆกับที่ดูผมเออผมก็จะเล่นไปใช่ไหมผมก็จะตายตรงนู้นตายตรงนี้ทุกท่านก็ได้รู้ถึงความยากลำบากกว่าผมจะเล่นเกมใดเกมหนึ่งจบสักเกมหนึ่งครับผมนะกลับกันถ้าเกิดว่าผมตัดต่อท่านจะรู้ไหมว่าผมเล่นเกมนี้นานแค่ไหนกว่าจะผ่าน เออเหมือนกับ channel อื่นที่แบบว่าตัดเฉพาะแค่ชนะมาอะไรแบบนี้ท่านจะไม่รู้ว่าเขาเล่นกี่ชั่วโมงในเกมยากๆเงี้ยท่านจะรู้ไหมว่าเขาต้องผ่านอะไรมาแต่กับผมที่แทบไม่ได้ตัดต่อท่านจะรู้เลยผมนะว่าผมตายยังไงและเรียนรู้แล้วก็ใช้สมองในการคิดแก้ไขยังไงผมรู้สึกว่ามันจะทำให้พวกท่านได้ประสบถึงประสบการณ์การเล่นผมได้อย่างจริงจังมากกว่าการตัดต่ออะไรให้สั้นลงหรือว่าเน้นแค่มุกตลก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ค่อยตัดต่อคลิปมาก แต่จริงๆหลักๆก็คือขี้เกียจแหละไซโต้ซังช่วงนี้ท่านมีความรู้สึกอยากจะอัดคลิปเกมเนื้อเรื่องเล่นอีกไหมพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนื้อเรื่องเลยเปลี่ยนเป็นพวกไลฟ์แทนถ้าท่านอยากอัดเกมเนื้อเรื่องเกมอะไรก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายท่านถามมาเยอะผมนะผมไม่ค่อยจะเล่นเกมเนื้อเรื่องแบบอัดคลิปใช่ไหมก็จะไปไลฟ์อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเกมเนื้อเรื่องอัดคลิปมันต้องยาวใช่ไหมเพราะว่าเกมเนื้อเรื่องส่วนใหญ่มันก็ต้องยาวเนาะมันก็ต้องเล่นหลายสิบคลิปกว่าจะจบ ถ้าเกิดผมอัดเป็นคลิปธรรมดาผมต้องใช้เวลา render ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงสำหรับคลิป สมมติว่าเนื้อเรื่องคลิปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมกว่าผมจะตัดต่อกว่าผมจะ render ทำอะไรเสร็จ กว่าจะประมวล YouTube ช่วงนี้นานขึ้นมันจะใช้เวลาเกือบครึ่งวันกว่าผมจะทำได้หนึ่งคลิปซึ่งมันนานเกินไปในยุคนี้สมัยนี้ผมนะเพราะว่าผมก็ต้องมีเรียนมีแรงผมด้วยใช่ไหมผมไม่มีเวลามานั่งเล่นเกมเนื้อเรื่องและตัดต่อคลิปทั้งวันเพื่อให้ได้แค่คลิปเดียวครับผมนะดังนั้น ช่วงนี้ผมก็เลยอัดคลิปแค่พวกคลิปที่มันไม่ใช่เนื้อเรื่องอะไรมากที่พอจะทำได้ สบายไม่ใช้เวลาเยอะไปครับผมนะส่วนเกมเนื้อเรื่องเลือกที่จะไลฟ์เพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ต้องตัดเพิ่มผมไม่ต้อง render เพิ่มไงคือผมไลฟ์ยังไงก็อยู่อย่างนั้นดังนั้นผมเลยตัดสินใจจะเล่นเกมเนื้อเรื่องยาวๆแบบไลฟ์เช่นซีรีส์ยากุซ่าตอนนี้เป็นต้นผมนะผมสามารถไลฟ์เล่นเนื้อเรื่องได้ สองถึงสาม ชั่วโมงได้โดยไม่ต้องมานั่งตัดต่อคลิปทั้งวันทั้งคืนทำให้เสียเวลา เออดังนั้นผมว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วที่เวลาผมจะเล่นเกมเนื้อเรื่องยาวๆผมจะไลฟ์แทน มันง่ายต่อเวลาที่ผมใช้ แล้วมันก็ไม่ต้องมานั่งตัดต่อสบายๆเล่นแล้วก็ได้เลยอืมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยจะอัดคลิปเกมในเรื่องช่วงนี้ผมนะ จะอัดอะไรช่วงนี้ไม่มีไม่มีโครงการจัดคลิปเกมเนื้อเรื่องอะไร เพราะว่าเมื่อได้รู้ถึงความสบายของการไลฟ์เกมเนื้อเรื่องแล้วคงไม่อยากจะกลับไปอัดคลิปอะมันนานจริงท่าน สมัยดันกันผมไม่รู้ผมทำได้ยังไง <laughs> อัดได้ยังไง ทั้งวันทั้งคืนใช้เวลาแค่คลิปเดียว มันอยู่ไม่ได้นะ ช่วงนี้ด้วยพลังงานจะว่าไป energy ผม เออ ผมก็ไม่ค่อยจะมีพลังงานมากพอที่เล่นเกมเรื่องยาวๆได้เหมือนสมัยก่อนแล้ว แก่แล้ว ถ้าใครไม่รู้จะว่าไปลืมบอก ปีนี้ผมสามสิบแล้ว ไม่ ปีนี้สามสิบเอ็ดแล้ว ผมอายุสามสิบกว่าแล้วท่าน ผมไม่มี energy มากพอ เออ และช่วงนี้ก็อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแหละ มันก็เลยไม่ค่อยมี energy วาลิตนันท่านเรียนภาษาญี่ปุ่นถึงไหนแล้ว เออโซกา何でしたかいや小学校レベルを知っています。うーんいやー、まだまだですね。ท่านคิเซสึฮิยาริมีแนวทางหรือการแนะนำสำหรับคนมีความสนใจในการศึกษาภาษาญี่ปุ่นไหม และมีความต้องการจะประกอบอาชีพที่นั่นไหม ผมคนหนึ่งอยากแต่เพิ่งมารู้ตัวตอนม หก แถมเรียนสายวิทย์คณิตมาแล้ว ไม่เกี่ยวหรอกท่าน เพราะอะไรผมก็วิทย์คณิต แล้วผมสามสิบผมหนักกว่าท่านอีก นี่คือผมเพิ่งจะเรียนนะเออผมลืมบอกไปที่ผมเพิ่งจะเรียนเมื่อปีนี้นะ <laughs> ใช่ผมอายุสามสิบผมก็ยังเพิ่งเรียนเลยท่าน ดังนั้นมันไม่มีความว่าสายเกินไปหรอกท่านท่านมหกใช่ไหมโอ้ยจบมหกเรียนต่ออะไรก็ยังได้ผมนะ มันก็มีมหาลัยที่เน้นภาษาญี่ปุ่น ซึ่ง มันไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้มาก่อนก็ยังได้นะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอ่านหนังสือมาก่อนนิดนึง ถ้าเกิดว่าท่านสนใจก็จัดเลยอย่ารอนะ เอออย่ารอเหมือนผมอายุสามสิบเพิ่งจะมาเริ่มเรียน ถ้าเกิดว่าท่านสนใจจัดเลยผมนะ ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าเกิดว่าท่านแน่ใจนะ ไม่ใช่แค่ว่าอยากจะเรียน เพราะว่าติดเกมอนิเมะนี่ไม่ใช่นะ ลองศึกษาให้ดีเปิด YouTube ศึกษาวัฒนธรรมญี่ปุ่น ศึกษาข้อดีข้อเสียของญี่ปุ่น ดูข้อเสียญี่ปุ่นเยอะๆ แล้วค่อยตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าท่านจะยึดมั่นที่จะทำงาน ไปด้วยด้วยภาษานี้ด้วยนะ คือท่านต้องเรียนก่อน แล้วก็ต้องหาทางเรียนรู้วัฒนธรรมเพื่อจะไปทำงานที่นู่น มันมีหลาย step ท่านคิดว่าท่านไหวไหมคุ้มไหม เออ แนะนำให้ search YouTube แล้วหาข้อเสียของญี่ปุ่นว่าทำไมไม่ควรจะย้ายไป ถ้าเกิดว่าท่านรับได้และอยากพยายามต่อ หลังจากนั้นก็ทำเลยครับผมเนี่ย เพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นมันก็มีสิ่งดำมืดหลายอย่าง ที่ค่อนข้างจะอันตราย ท่านต้องเรียนรู้ให้แน่ชัดว่าท่านอยากจะทำไหม ไม่งั้นถ้าเกิดว่าท่านเริ่มไปแล้วท่านมารู้ทีหลังก็จะรู้สึกว่าจะเสียเวลาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ศึกษาให้แน่ชัดว่าท่านต้องการจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะอะไร ถ้าอยากจะเล่นเกมอนิเมะนี่นั่งดูอยู่ที่ประเทศนี้ก็ได้ นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าอยากจะทำจริงๆไม่ว่ามันจะลำบากแค่ไหนเพราะผมบอกได้เลยว่าทำงานญี่ปุ่นลำบากที่ไทยเยอะมันไม่มีความฟรีสไตล์มันเคร่งญี่ปุ่นอ่ะผมบอกก่อนอย่างหนึ่งญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีอันดับการฆ่าตัวตายเพราะความเครียดจากการทำงานเป็นอันดับต้นๆท่านเมื่อท่านรู้ถึงจุดนี้แล้วท่านยังกล้าจะเสี่ยงไหมชีวิตท่านจะเป็นดั่งนรกแน่นอนมันจะไม่ใช่สวรรค์ท่านท่านคิดว่าท่านไปทำงานญี่ปุ่นจะเป็นเหมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สบายอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่มันหนักกว่าที่ประเทศไทยเยอะทำที่ไทยท่านจะสบายกว่าเยอะมาก ดังนั้นตัดสินใจให้ดีครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านมั่นใจแล้วอยากจะลงนรก ก็แล้วแต่ <laughs> อันนี้ไม่ได้จะพูดขัดความหวังอะไรนะพูดตามความเป็นจริงเพราะหลายคนไม่มีคำกล่าวมีคำกล่าวบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะการเที่ยว แย่กับการจะไปอยู่ มันเป็นความจริงครับผมนะอยู่ลำบากท่านจะไม่ชินกับอะไรหลายอย่างในสังคมท่านจะเหงาหงอยแน่นอน ถ้าท่านทนได้ก็แล้วแต่นี่พูดให้ฟังนะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายคนอยากจะ ทำตามผมเหมือนกันอยากจะเรียนญี่ปุ่นอยากจะไปอยู่ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ มันไม่ง่าย ทั้งการเรียนญี่ปุ่นทั้งการไปอยู่ญี่ปุ่นใช้ชีวิตญี่ปุ่นมันจะมีแต่ความยากขึ้นเรื่อยๆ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 ไหวไหม ไหวก็ลอง <laughs> I am Furry พี่คิดยังไงการเล่นเกมติดเรทสิบแปดบวกผมคิดว่าผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมโตแล้วผมอายุสามสิบผมเล่นได้แต่ก็คิดอยู่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะกับเยาวชนและก็วัฒนธรรมไทยแหละก็พอเข้าใจหลักๆคือก็กลัวจะโดนแบนจาก YouTube ด้วย เพราะสมัยก่อนนะสมัยที่ผมเริ่มแคสเกมใหม่ๆมันไม่ได้เคร่งขนาดนี้ไงมันยังพอไหวเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> นิดหน่อยๆก็ซุ่มเสี่ยงดังนั้นเลี่ยงจะดีกว่าไปเล่นเองหลังไมค์จะง่ายสุด <laughs> นะคำถามจากท่านคิดเลซี่พี่ความจำสั้นแต่นั่นยาวจริงไหมอืมไม่นึกว่าจะมีคนกล้าถามแบบนี้นี่น่าจะเป็นหนึ่งในคำถามที่หลายท่านรอคอยว่าเพราะอะไรทำไมผมมี catchphrase ว่าผมความจำสั้นแต่นั่นยาวรู้กัน วันนี้ผมจะมาเฉลยกับผมนะแต่ก่อนที่ผมจะตอบต้องบอกก่อนว่า สิบแปดบวกหรือเปล่าว่าคำตอบตัวถือว่าเป็นเพศศึกษาทางอ้อมก็แล้วกันนะดังนั้นอย่าคิดว่านี่คือการเขาเรียกว่าอะไรลามปามทางเพศอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะอันนี้ผมจะพูดความจริงให้ฟัง เป็นความจริงที่เป็นแฟกต์เป็นประเด็นครับผมนะ เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะ โอเคทำไมผมชอบพูดว่าความจำสั้นแต่นั่นยาว เขาบอกกันว่าใน รายงานหรือว่าในข้อความของใครสักคนนี่แหละเขียนไว้ว่าการมีเซ็กหรือการช่วยตัวเองนั้นจะทำให้ขนาดอวัยวะเพศนี่ใหญ่ขึ้นเพราะว่ามีการใช้งานมันเหมือนกับว่าเราเล่นเวทอะ ถ้าเรายกเวทใช่ไหมกล้ามจะใหญ่ขึ้น เราใช้งานส่วนไหนของร่างกายส่วนนั้นจะใหญ่ขึ้น โอเคนะ ทีนี้ก็มีคำกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ เท่าที่ผมเคยได้อ่านมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วยตัวเองบ่อยๆความจำมันจะสั้น เพราะว่าเซลล์สมองมัน มันแตกซ่านเพราะว่าหลั่งสารเอนโดฟินเยอะเกินอะไรสักอย่างที่ผมอ่านมา เออดังนั้นการช่วยตัวเองบ่อยๆมันทำให้ความจำสั้นลงอะไรแบบนี้ ทีนี้ท่าน get หรือยัง ที่ผมเล่ามาเพราะอะไร ผมความจำสั้นไอ้นั่นยาว รู้กัน อ่ะรู้หรือยังรู้แล้วใช่ไหมว่ามัน make sense เออสองคำนี้มันเชื่อมโยงกันเพราะอะไร กลับไปฟังที่ผมอธิบายประโยคแรกและประโยคที่สองแล้วก็เมื่อจับมารวมกันท่านจะรู้ว่าทำไมผมความจำสั้นแต่นั้นยาว รู้แล้วใช่ไหมโอเค <laughs> เห็นไหมมันมีเหตุผลมันมีแฟกต์กำกับด้วยผมนะไม่ใช่ว่าผมพูดมาให้แลดูหล่อมันเป็นเรื่องจริงท่านนะ <laughs> โอเคผมนั่นคือการทำคลิปขอบคุณนะสำหรับล้านสามแสน sub ผมอาจจะบอกว่าผมอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรหรือว่าอาจจะไม่ได้ยินดีขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้แคร์แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านผมนะเพราะว่าทุกท่านนี่ช่วยให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นล้านห้าหรือว่าสองล้านผมบอกไปผม happy กับปัจจุบัน การทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้เออผมไม่ได้มีความทะเยอทะยานเหมือนกับสมัยก่อนและอายุเยอะแล้วและก็ยุ่งกับการเรียนอะไรด้วยก็นะ <laughs> เราไปกันเรื่อยๆดีกว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องจำนวนตัวเลขผมไม่ได้แคร์อีกต่อไปแล้วผมได้ทำให้ทุกท่าน entertain แล้วก็ผมก็สนุกกับการทำกับมันในทุกวันแบบนี้มันก็โอเคแล้วเนาะเรื่องตัวเลขช่างมันเถอะแต่ไงก็ต้องขอบคุณที่ได้ล้านสามแสน sub อีกครั้งครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่กดจนมันมาถึงนี่ นะ เยอะขึ้นก็ดี <laughs> แต่ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสนะโอเคผมนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมถึงตอนนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดหลายท่านอยากจะดูผมทำคลิป Q&A บ่อยๆขึ้นก็กดไลค์กันเยอะแล้วกันถ้าอยากให้ผมมานั่งคุยเรื่องสัพเพเหระแบบนี้บ่อยๆตอบคำถามบ่อยๆกดไลค์เยอะจะได้รู้ว่าอยากจะให้ทำเพิ่มสำหรับนี้ก็ก่อน goodbye หมวย good night.